มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ
เราคือชาววารสารคนหนังสือ
เราผู้สื่อ ผู้ส่งสาร ผู้สร้างสรรค์
เราคือผู้ยึดมั่นจรรยาบรรณ
ผู้บุกบั่น ค้นคว้า หาความจริง คุณกำลังฟังซี
คุณกำลังฟังซี
เจอาร์
เจ อาร์ News Network
News Network
สนทนาภาษาเพศกับรายการสองสาว
สองสาวเล่าเรื่องเพศ
เพศดำเนินรายการโดย
ธิชากร แซ่ด่าน
และฐิตารีย์ สมบูรณ์ศักดิ์ สิทธิระหว่างเพศพร้อมมุมมองความรัก สามารถติดตามเรื่องทั้งหมดนี้ได้ในรายการสองสาวเล่าเรื่องเพศ
สองสาวเล่าเรื่องเพศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการสองสาวเล่าเรื่องเพศ
สองสาวเล่าเรื่องเพศ
วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาวิเคราะห์ถึงสังคมปัจจุบันเนาะเรื่องของสิทธิของเพศทางเลือกนะคะ แล้วก็มุมมองเรื่องเพศของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ พร้อมทั้งยกเคสตัวอย่างมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ
ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่พอเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเสริมเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เรื่องเพศศึกษาให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะ และสิทธิระหว่างเพศทางเลือก คุณปอคะ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะโดยสัปดาห์นี้นะคะ เราสองคนก็จะยกเรื่องสิทธิของเพศทางเลือก หรือว่าคุณผู้ฟังอาจจะรู้จักกันในคำว่าเพศที่สามนั่นเอง โดยเพศทางเลือกเนี่ยสิทธิสำหรับพวกเขาในปัจจุบันนะคะมีน้อย แล้วก็มีพื้นที่ในการแสดงตัวตนได้น้อยด้วย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการมีตัวตนของพวกเขา เพราะว่าอย่างว่านะคะเขาเป็นเพศที่แยกออกมาจากชายและหญิงเนาะอาจจะไม่ได้รับความยอมรับเท่าไหร่ถูกต้อง
อืม ใช่ ยุติธรรมหรือเปล่า อืม
ส่วนหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้กลายเป็นข่าวคลึกโครมมากเกี่ยวกับการร่างกฎหมาย ซึ่งเกี่ยวกับสิทธิเพศทางเลือกนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังจำได้ไหมเอ่ยว่าโลกโซเชียลของเราเนี่ยมีที่มีชื่อว่า Facebook เนี่ย
อ่าแน่นอน
ล่าสุดเขาได้มีกิจกรรมอะไร คุ้นๆบ้างไหม
ไอ้จำไม่ได้อีกทีได้ไหมคะ
การตั้งรูปโปรไฟล์สีรุ้งนั่นเอง
โอเค คนไทยทำตามเต็มเลยนะ
ซึ่ง ถูกต้องนั่นก็คือได้เริ่มต้นจากที่สหรัฐอเมริกานะคะ ได้มีประกาศเห็นชอบเกี่ยวกับคู่รักที่ว่าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยสามารถแต่งงานกันได้ แล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับชาวเพศทางเลือกเนาะ พวกเขาจึงร่วมกันใช้รูปโปรไฟล์สีรุ้งค่ะ
อืม
ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันหมดเลย เพื่อว่าแสดงตัวตนเนาะว่าเราเนี่ยเป็นเพศทางเลือก
อืม ใช่แล้ว
โดย ก็มีคนจำนวนมากนะคะที่เป็นแบบพวกที่เขาสนับสนุนเพศทางเลือกเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีพื้นที่ในแสดงตัวตนมากขึ้น ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็แสดงตัวตนว่าเขาเนี่ยยอมรับเกี่ยวกับเพศทางเลือกเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยชาวเพศทางเลือกเนี่ยต้องเฮมากเลยเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศพระราชบัญญัติความเท่าเทียมการระหว่างเพศในปีพ.ศ.
ทำไมคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้เองแล้วก็มีการเริ่มใช้กันตั้งแต่วันที่
อืมอืม
แปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งพรบความเท่าเทียมกันระหว่างเพศเนี่ยก็คือการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศก็คือทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนเนี่ยควรได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกัน
อืม ใช่
แต่ น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือมันยังไม่มีพรบชัดเจนในเรื่องของการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกัน
อ๋อ
ซึ่ง กลุ่มของชาวเพศทางเลือกเนี่ยก็ได้ร่วมกลุ่มกันเพื่อที่จะเสนอการแก้แก้ไขกฎหมายนะคะว่าการสมรสเนี่ยจะต้องเป็นชายหญิงแต่ว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นชายชายหญิงหญิงได้ก็คือผู้ที่รักข้ามเพศนั่นเอง
อืม อืมอืม
ซึ่งปัญหาสำคัญเนี่ยก็สังคมเราในปัจจุบันนะคะมันเขามีทัศนคติที่เปิดรับเฉพาะความรักระหว่างชายแล้วก็หญิงเนาะ โดย มันยังไม่เปิดกว้างอะค่ะในปัจจุบัน
อืม
แล้วก็
ยังไม่เท่าเทียมกันเลยนะ
ถูกต้องมันก็
อ่า
ยังได้รับความ แบ่งแยกอยู่นะแล้วก็ ในกรณีที่เจ็บป่วยเนี่ยแพทย์หรือว่าพยาบาลก็ยังมองว่าคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยเป็นคนอื่น
อืมอืม
ไม่ใช่ญาติไม่สามารถ มีสิทธิ์เซ็นยินยอมช่วยชีวิตอีกฝ่ายได้ในการรักษานะคะ
เอาแล้วถ้าเป็นอะไรขึ้นมาอีกก็
ใช่ถูกต้อง
ก็คือไม่ได้ต่อให้เป็นแฟนกันใช่ไหม
ถูกต้องค่ะซึ่งคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยไม่สามารถเซ็นยินยอมให้การรักษาได้เพราะไม่ถือว่าเป็นสามีภรรยากัน
อ่า อืม โอเค
ทำให้พวกเขาเนี่ยเหมือนไม่มีหลักประกันในชีวิตอะเนาะว่า แบบเหมือนเวลาพวกเขาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย ใครจะเป็นคนเซ็นยินยอมใครจะเป็นคนมาดูแลพวกเขาเนาะอืม
อืม ใช่ไหมะ มันก็นิดนึงแหละต่างประเทศเขาก็ยอมรับกันนะ
ใช่ ซึ่ง ถูกต้องซึ่งเรื่องนี้ค่ะคนหลายคนเขา ทางเพศทางเลือกนะคะเขาต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อ เพื่อหลักเป็นหลักในชีวิตของเขาเองด้วยแล้วก็ ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีสิทธิเท่าเทียมกับเพศปกติเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีคนสนับสนุนพวกเขานะคะถูกไหม
อืมอืม
ตราบใดที่พวกเขายังเป็นคนดีแล้วก็ มันยังไงมันก็ไม่ผิดหรอกที่พวกเขาจะเป็นเพศถูกต้อง
มันมันไม่น่าจะผิดแบบ ตราบใดที่ว่าจะเป็นเพศไหนใช่ไหมแค่เราเป็นคนดีใช่ไหมคะ
ไม่อืม ใช่
ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะอ่ะที่เราจะมานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ฟังก็คือมุมมองความรักเรื่องเพศในยุคปัจจุบันคือยุคนี้ ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าง่ายไปแล้วอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืมใช่
อินเทอร์เน็ตเลย มีบทบาทมีอิทธิพลเข้ามาต่อความคิดของเด็ก
อืม
ตั้งแต่วัยรุ่นผู้ใหญ่ทุกคนโอมจงเงย มองไม่เคยมองหน้ากันแล้วแหละจะแชทแล้วล่ะ
อืม อืมถูกต้อง
ทำให้มีการปิดกั้นระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเด็กเอง แล้วเวลามีปัญหาอะไรนะคะ เด็กก็จะไม่เลือกที่จะเข้าไปปรึกษาผู้ปกครองของตน เพราะอะไร
อืม
เพราะเขาคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปไปปรึกษาคนในโลกอินเทอร์เน็ตดีกว่า ไปปรึกษาเพื่อนดีกว่า
อืม อืม
เลยอาทิเช่นพวกอะไรดีล่ะ แบบกระทู้พันทิป อ่าเฟซบุ๊ก
อ่าถูกต้อง
อย่างนี้
มีการตั้ง
อีกแง่มุมหนึ่งเราก็จะไม่ว่าเด็กฝ่ายเดียวนะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีผลเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าความคิด อ่า ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูก เอ้ย คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอ่ะ
อ่า
ความคิดมันก็จะสวนทางกันอยู่แล้วเป็นธรรมดาถูกไหมคะ
ใช่
การรับมือพฤติกรรมทางเพศที่เด็กแสดงออกมาเนี่ย อาจเป็นเรื่องยากสำหรับคุณผู้ปกครอง แต่ว่า ในขณะเด็กเองเนี่ย มันก็ยากเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน
อืม
ก็ ก็เขินอายใช่ไหม
ถูกต้องไม่กล้าปรึกษาพ่อแม่
ไม่กล้าพูดให้ตายไงก็ไม่กล้าพูด
ใช่
ดังนั้นเราควรทำไง คุณผู้ปกครองนะคะ ควรเลือกที่จะโต้ตอบ แสดงพฤติกรรมออกไปแบบว่าซอฟๆ
อ่า
ไม่ด่ากราด ไม่โวกเวกโวยวาย
อ่า
หรือทำหน้าโกรธต่อต้าน เพราะว่าแม้ว่าคุณจะทำเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเนี่ย มันก็จะเป็นแบบความทรงจำของเด็กอะ
อืมส่งผลกระทบต่อตัวเด็กเองด้วย
ใช่ไหมตลอดเลย จนทำให้เด็กเนี่ย คิดละ โอเค เราจะไม่กล้า เราจะไม่ยอมเปิดใจคุยกับ คุยเรื่องเพศกับคุณพ่อคุณแม่แน่ละ
อืม
และเลือกที่จะเก็บความสงสัยเนี่ย ไว้กับตัวเอง หรือ
อืม
เลือก เลือกที่จะไปปรึกษาเพื่อน
ปรึกษาเพื่อนอืม
อันนี้แบบเบเบเลย ปรึกษาเพื่อน ไม่พอแค่นั้น สื่อมันก็มีอีก มันมีหลายแบบไง
อืม
สื่อประเภทอะไรบ้างอ่ะ เด็กสมัยนี้มันขาดทักษะในการแบบไต่ตองไงคะ แล้วเราแบบ
ค่ะ
อ่า ในเรื่องการรับรู้ความคิดอาจจะยังแบบถ้าไม่มีคนตักเตือนเข้าใจป่ะ แบบก็เหมือนกับ
อืม
อาจจะผิดพลาดได้
กลายเป็นข้อผิดพลาดขึ้นแบบกลายเป็นข้อผิดพลาดใหญ่ได้เลยนะเรื่องพวกนี้เนี่ย
ใช่ไหม อืมอืมอืม ถูกต้อง
ต้องแบบให้ความใส่ใจกันนิดนึง
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ขาพฤติกรรมทางเพศนะ มันเป็นการพัฒนาการรูปแบบหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นควบคู่ไปกับการพัฒนาการทางร่างกาย พฤติกรรมทางเพศที่ลูกแสดงออกเนี่ยจึงถือเป็นการแสดงออกถึงความปกติ ไม่ได้ไม่ผิดปกติอะไรนะปกติถ้าไม่พูดสินั่นนะผิดปกติ
อืม ถูกต้อง
ถูกไหมอ่ะ และไม่พอแค่นั้นคุณทิตารี
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเสริมเกร็ดความรู้ ในเรื่องที่ทุกคนก็อยากจะรู้
เรื่องอะไรคะ
จริงหรือไม่ถุงยางอนามัยป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ ป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอคะถุงยางอนามัย
จริงไม่จริง อ่ะ
อืม
จริงหรือไม่ นี่เขาพูดกันเต็มเลยกระทู้มาเต็ม เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้กับคุณคุณผู้ฟังได้ฟังกัน
จะจริงหรือไม่จริงอืม
จริงไม่จริง อ่ะ มาฟังกันเลย
อืม
ถุงยางอนามัยป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะอืม
ร้อยอ่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ดีไหมล่ะ
ขนลุกเลยค่ะโล่งอก
อีกหนึ่ง เพราะว่าโล่งอก
ค่ะ
สถาบันสุขภาพแห่งชาติและสหพันธ์ผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ค้นคว้าและทดลองพบว่า แม้ว่าถุงยางอนามัยเนี่ย เราจะลองใช้กล้องขยาย สองพัน เท่า เรายังไม่เห็นการรั่วซึมใดๆเลยนะ
อืม นะสองพันเท่า
ต้องถึง สามหมื่น เท่าอ่ะคุณ
โอ้โห เยอะมาก
คุณจะส่องไหม คุณจะไปนั่งขยายมันไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เยอะมาก
มันป้องกันผนังถุงยางเนี่ย มันแบบ
ๆ แข็งแรง
มันแข็งแรงอ่ะ มันไม่ มัน มันเก็บรอยรั่วซึมอะไรอย่างนี้
อืม
เราอ่ะมักจะได้ยินว่าถุงยางอนามัยอ่ะ ป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทำให้คุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยก็จะตั้งคำถามขึ้นมาว่า คุณภาพถุงยางอนามัยจริงๆแล้วเนี่ย มัน มัน มันดีไหม มันป้องกันได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ย ตั้งคำถามขึ้นมา แต่จริงๆอยากบอกเลยนะ จงเปลี่ยนความคิดซะ ถุงยางอนามัยคือเครื่องมือแพทย์ชนิดหนึ่ง
อืม
ที่ต้องผ่านการตรวจสอบจากอย.ถุงยางอนามัย
ค่ะ
ถุงยางอนามัยเนี่ยผลิตที่ประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศไทยตามมาตรฐานสากลโลก
อือหือ
ประเทศไทยเป็นคนนี่เลยจ้า ส่งออกถุงยางอนามัยทั่วโลก จนตอนนี้ได้รับ
อ๋อ
การยอมรับในเรื่องคุณภาพ ดังนั้น เรื่องคุณภาพของตัวถุงยางเนี่ยมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนใช่ไหมคะ
แต่ต้องใช้ให้ถูกต้อง ใช้ยังไงล่ะคะ ตอนแรก อ่า ต้องใช้แบบอย่าให้หมดอายุก่อน
อ่าต้องเช็คก่อนเนาะ ที่สำคัญเลยเนี่ย
ใช่
ถ้าหมดอายุนี่ห้ามใช้เลย แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่า
อันนี้ธรรมดาเลยใช้ก่อนนะ
ใช่ใช้ก่อนมีเพศสัมพันธ์หรือการสอดใส่นั่นเอง อย่าไปเข้าใจผิดว่าพอใกล้ถึงจุดแล้วค่อยใส่นี่เป็นวิธีที่ผิดนะคะ อาจจะทำให้ท้องได้นะ แล้วก็
ใช้เพียงครั้งเดียวค่ะ อย่ารีไซเคิล
ไม่มีการรีไซเคิล่นะคะถุงยางอนามัย
ไม่ ไม ไม่ ไม่รี ไม่รี
ใช่ แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับขนาดอวัยวะตัวอวัยวะเพศของตนเอง
อันนี้สำคัญนะ
ใช่ เพราะว่า
อันนี้สำคัญมาก
บางคนผู้ชายบางคนอาจจะไม่ไม่รู้นะว่าถุงยางอนามัยเขามีไซส์นะคะ มันควรที่จะใช้ให้เหมาะสมเนาะ
อืม
โอเค
อ่ะ หลายคน หลายคนก็พอทราบไปแล้ว แต่มันก็ยังมีทัศนคติต่อการแบบเรื่องในเรื่องถุงยางอนามัยเนี่ย เขาจะมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของพฤติกรรมทางเพศ
ค่ะ
แบบไม่แบบความรุนแรง
อืม
การนอกใจ
อืม
ไม่ซื่อสัตย์ หรือจะเป็นประสบแบบว่า
อืม
เนี่ย เห็นเธอถือถุงยางเนี่ย แปลว่าเธอต้องเคยมีประสบการณ์มาเยอะ
อืม
ซึ่งไม่จริงนะคุณ
ผิดมาก
คุณสมบัติของถุงยางอนามัยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แล้วปลอดภัยทั้งสองฝ่ายถูกไหม
ค่ะ ถูกต้องเลย
ถือว่าป้องกันการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
กล่าวได้ว่าถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นการแสดงถึงความห่วงใยซึ่งกันและกัน
อา ถูกต้องค่ะ
ความรับผิดชอบด้วยกัน โดยไม่ผลักให้เป็นภาระของอีกฝ่าย
ผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียวเนาะ
ถูกต้อง อะ
อืม
ถ้าพูดถึงผลัก ผลักภาระไปอีกฝ่าย เมื่อผลักไปแล้ว
อืม
ชะนีอย่างเรา
จะต้องทำอย่างไร
ถุง เอ้ย ถุงยางไม่ได้ก็ยาคุม
ถูกต้อง
แต่วันนี้จะพูดอีกเรื่องค่ะ ยาคุมก็ไม่ได้ป้องกันได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ทำไมบ้างคะ คุณทิตารี อธิบายเลย
ก็
มันส่งผล
ถ้ามา มาพูดถึงเรื่องยาคุมนะคะ ก็จะมียาคุมสองประเภท ยาคุมฉุกเฉินกับยาคุมรายเดือนธรรมดาที่เราต้องกินติดต่อกันทุกเดือนเพื่อป้องกันการท้องนะคะ ก็อยากจะบอกเลยว่ายาคุมเนี่ยกินได้แต่ต้องกินให้ถูกต้อง และที่สำคัญยาคุมกินและมีผลเสียนะคะ
อืม ผลเสียนี่ไว้ช่วงหน้าดีไหมล่ะ
โอเค
แต่ช่วงนี้มาบอกก่อนดีกว่าว่าเอาหลักๆก่อนดีกว่าห้าข้อเลยหลักๆเลย
ได้เลย อ่า อืม ได้เลย มาดูหลักๆห้าข้อเลยละกันว่าผลเสียของการกินยาคุมคืออะไร ข้อแรกนะคะ ตั้งครรภ์นอกมดลูก
โอ้โห
อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ อาจส่งผลถึงชีวิตทำให้เสียชีวิตได้เลย ก็เป็นเรื่องของยาคุมฉุกเฉินเนาะ เมื่อเรากินเข้าไปเนี่ย
อืม
ทำให้เกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้เพราะว่าประสิทธิภาพของยาคุมนั้นน่ะ
อืม
สามารถคุมได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง แล้วการที่เรากินเข้าไปเนี่ย ยังส่งผลเสียอาจทำให้การตั้งครรภ์นอกมดลูกอีกด้วย
อืม
เพราะว่าการที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันส่งผลจะทำให้ลูกเนี่ยเข้าไปติดอยู่บริเวณท่อนะคะ
โอเคท่อนำ
จะทำให้ใช่ ส่วนข้อที่สองดีกว่า ทำให้ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ตรงนะคะ เนื่องจากว่ายาคุมเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สูง แล้วก็เมื่อเพศหญิงรับประทานบ่อยครั้งเนี่ยอาจจะเกิดการสะสม แล้วก็มีอาการปวดท้องได้
อืม
ข้อที่สามแน่นอนเลยคือทำให้ปวดหัวหรือคลื่นไส้
คลื่นไส้
ส่วนที่อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
อืม
ก็คือหากเรากินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องอะค่ะ
อืม อ่าใช
มัน มัน่เป็นผลเสียอันตรายแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือ
ถูกต้องเราควรรับมือไว้กับพฤติกรรมทางอื่นอะไรอย่างนี้
อืม บางทีเราควรจะใส่ถุงยางอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันด้วย
ใช่ไหมด่านแรกเลย
ใช่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เมื่อเรากินไปนานๆเนี่ย จะทำให้มีลูกยาก แล้วก็ปวดท้อง
อืม
ก็คือยามันไปสะสมนั่นเองทำให้ส่งผ่ลเอฟเฟกต์อะเนาะ
ใช
ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีลูกยากด้วยนะ
คุณผู้หญิงนะคุณไม่ควรทานในชีวิตสองครั้งไม่ควรทานเกินสองครั้งเพราะว่า
อืม ถูกต้อง
อาจจะเกิดผลเสียกับผนังมดลูกปีกมดลูกนะอาจจะส่งผลเสียมากมากกว่านั้นอีกก็ได้
อืม ใช่
ย้ำอีกครั้งนะอาการพวกนี้มันเป็นอาการเริ่มต้นคุณคุณผู้ฟังต้องต้องแบบว่าศึกษาให้ดีก่อนจะทานอะไรนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณกำลังกำเนิดด้วยยาคุมอยู่เนี่ย ควรมีการป้องกันแบบอื่นด้วย โอเคค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้นะคะช่วงนี้เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามีเคสกรณีพิเศษในช่วงหน้าแล้วพบกันนะคะช่วงต่อไปคือช่วงเสิร์ฟข่าวสารค่ะ
ค่ะ